การยุติสายการผลิตรถยนต์โดยไม่มีรถรุ่นต่อไป ถือเป็นปกติในวงการรถยนต์มาก เพียงแต่วัฒนธรรมการปฏิบัติของบริษัทรถต่อสื่อสารมวลชนนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าหากเป็นสังคมตะวันตกก็จะมีการประกาศข่าวล่วงหน้าทั้งแบบข่าวลือและข่าวอย่างเป็นทางการ แต่ตรงกันข้ามกับฝั่งไทยที่มีธรรมเนียมปฏิบัติต่อแผนการเลิกผลิตรถยนต์รุ่นใดรุ่นหนึ่งที่แตกต่างกัน บริษัทรถในไทยส่วนใหญ่ล้วนจะยุติการผลิตรถยนต์อย่างเงียบๆ ไม่ค่อยมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งข่าวเป็นจดหมายให้แก่ดีลเลอร์เท่าไหร่นัก อาจเป็นเพราะว่าลูกค้าคนไทยค่อนข้าง sensitive กว่าลูกค้าฝรั่ง กล่าวคือ ถ้ามีการประกาศว่ารถรุ่นนี้จะเลิกผลิตโดยที่ไม่มี successor หรือว่ารุ่นต่อไปมาสานต่อ ทำให้ลูกค้ามองว่ามันดูไม่มีอนาคตก็จะเสียภาพลักษณ์แบรนด์ไปอีก ค่าย ฮอนด้า ในประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในค่ายที่จัดการการยุติการผลิตรถยนต์ที่รอบคอบ คือพวกเขาจะค่อยๆยุติการผลิตลง และจะเป็นที่รู้กันในเฉพาะกลุ่มซื้อขายรถยนต์รุ่นนั้นว่ารถรุ่นนั้นเลิกผลิตไปแล้ว ล่าสุด Honda Thailand ยกเลิกการผลิตและการขาย Honda Mobilio อย่างเงียบๆ มีหลักฐานคือหน้าจอเว็บไซต์ honda dot co dot th และเอกสารแจ้งยอดขายประจำเดือนไม่มี Honda Mobilio อีกต่อไป แต่ขณะเดียวกัน Honda ยังคงเก็บ บี อาร์ วี ขายต่อไป ก็เท่ากับว่าเป็นการยืนยัน Honda ยังคงต้องการขาย บี อาร์ วี โฉมต่อไปด้วยแน่นอน ในคลิปนี้เราจะรำลึกความเป็น Honda Mobilio อย่างสั้นๆนะครับ Honda Mobilio รุ่นปัจจุบันที่เพิ่งเลิกผลิตไป เป็นรถยนต์ที่ถูกพัฒนาโดย Honda อาร์ แอนด์ ดี Asia Pacific มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทย มีจุดมุ่งหมายการพัฒนารถครอบครัวขนาดย่อม ที่ทั้งเอาความสปอร์ตและความล้ำสมัยร่วมเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับตลาดอินโดนีเซียเป็นหลัก ที่ยังมีช่องว่างของรถมินิแวนราคาคุ้มค่าอยู่ Honda Mobilio เป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Brio แต่มีการยืดระยะฐานล้อให้ยาวถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีจุดขายคือการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เอส โอ เอช ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ที่มีความกระฉับกระเฉงทันเท้าเกินคาด ในปี สองพันสิบสี่ ที่เปิดตัวในไทยนั้น Honda Mobilio ก็นับว่าเป็นอะไรที่น่าฮือฮาระดับหนึ่ง เพราะเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดตัวถังไม่เล็ก ติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่แรงทันเท้าใช้ได้ แถมยังตั้งราคาพอๆกับคู่แข่ง ถ้าเทียบคุณสมบัติโดยรวมนับว่าน่าสนใจ โดยในช่วงแรกทำยอดขายประมาณ เจ็ดร้อย คันต่อเดือน หลังจากนั้นยอดขายก็ drop ลงไม่เปรี้ยงปร้างมากเท่าไหร่นัก ในปี สองพันสิบเจ็ด Honda Mobilio ก็เปิดตัวหน้าใหม่พร้อมกับยกแผงแดชบอร์ดจาก บี อาร์ วี มาใส่ แล้วยังเปลี่ยนเบาะคู่หน้าใหม่อีกด้วย หลายคนคงสงสัยว่า ฮอนด้า จะเอายังไงกับตลาดรถเจ็ดที่นั่ง ราคา หกถึงเจ็ด แสนบาท ชัดเจนแล้วว่าคงจะไม่มีรุ่นต่อไป แต่ Honda Thailand ก็หลีกทางให้ บี อาร์ วี โฉมใหม่ มากินตลาดแทนที่ โมบิลิโอ ดั้งเดิม และราคาจำหน่ายก็น่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง แปดถึงเก้า แสนกว่าบาทครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Kitsguy ช่องข่าวรถที่แตกต่างและเปิดมุมมองใหม่ และคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ